ลิ้นมังกรค่ะลิ้นมังกรมีหลายสายพันธุ์นะคะลิ้นมังกรเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศแล้วก็เสริมโชคลาภ เนี่ยค่ะพันธุ์สีเขียว สีเขียวด่าง แล้วก็ สีเขียวเข้มขอบเหลืองค่ะคุณผู้ชม สีเขียวเข้มขอบเหลืองเนี่ยค่ะ สูงมากๆมีความเชื่อกันว่า ต้นลิ้นมังกรเนี่ย ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากอาคารบ้านเรือนของผู้ปลูก แล้วถ้าต้นลิ้นมังกรเนี่ยค่ะออกดอกมา จะทำให้ผู้ปลูกแล้วก็เจ้าของบ้าน มีโชคลาภมีความเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็โชคลาภค่ะ ลิ้นมังกรมีหลายสายพันธุ์นะคะที่ให้เห็นนี่ก็คือพันธุ์ด่างขาวลาย พื้นใบสีเขียวไม่มีขอบค่ะ แล้วก็ มีขอบเหลืองค่ะขอบเหลือง ขอบเหลือง ขอบเหลืองจะสวยมากค่ะ นิยมปลูกไว้ หน้าบ้าน หน้าบ้านริมรั้วข้างบ้าน เพราะเชื่อกันว่าช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากอาคารบ้านเรือนอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ดาบพระอินทร์หรือว่าหอกพระอินทร์เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีความคล้ายหอกคล้ายอาวุธอะค่ะคล้ายอาวุธ ก็เลยมีความเชื่อกันว่า สามารถขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากอาคารบ้านเรือนของผู้ปลูกได้ เพราะว่าเนี่ยค่ะลักษณะใบของเขา คล้ายหอกพระอินทร์ค่ะ หอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรค่ะ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศสามารถปลูกไว้ในอาคารบ้านเรือนในออฟฟิศได้ก็คือ ใส่กระถางอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปวางไว้ในห้องนอนก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ แต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไปนะคะคุณผู้ชมอันนี้ใบจะบางค่ะบางแล้วก็ด่างขาว แล้วก็สีเขียว สีเขียว สีเขียวลายสวยมากค่ะอันนี้ด่างขาวค่ะด่างขาวลิ้นมังกรค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรแล้วก็อันนี้ก็เขียวเข้มแล้วก็ขอบสีเหลืองเดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่า ออกดอกนะคะคุณผู้ชมออกดอกลิ้นมังกรออกดอกค่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชม ต้นลิ้นมังกรออกดอกค่ะ เนี่ยค่ะ ออกดอก ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ โชคดีมากๆ ปลูกต้นลิ้นมังกรแล้วก็ออกดอก ตรงสองกระถางนี้ก็จะเป็นพันธุ์ ได้มาจากที่เมืองแพร่คุณผู้ชม ก็คือสะดุดตาตรงที่ว่า พื้นใบของเขาเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็ขอบเหลือง เนี่ยค่ะ สีเขียวเข้มแล้วก็ขอบเหลือง ต่างจากตรงเมื่อกี้ที่ให้ดูอะค่ะ ต่างกันมากๆ ตรงนี้จะเนี่ยค่ะ เขียวเข้มตัดกับขอบเหลืองแล้วจะสวยงามมาก ลิ้นมังกรค่ะคุณผู้ชม ต้นลิ้นมังกรไม้มงคลเสริมโชคลาภ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าหอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะ สวยงามแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายก็คือช่วยฟอกอากาศ แล้วเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ชาแนลค่ะ